บ้องกัญชาอันนี้ราคาเท่าไหร
พี่อยากขายแต่ลดราคาไม่ได้เพราะบ้องกัญชาอันนี้พี่ซื้อจากอิตาลีดูดได้สองทาง
ในพี่บอกจะลดราคาให้ไง
ก็บอกแล้วพี่ลดราคาไม่ได้
แล้วนี่อะไรพี่จ๋า
อ๋อนี่คือฟอยดูดมาอย่าไปสนใจ จะเอาอะไรก็บอกพี่ให้เข้าใจ แต่จากนั้นเธอก็บอกว่าเธอเป็นสายมีตำรวจหลายนายบอกให้ยกมือยอมแพ้ ตอนนี้ฉันเริ่มอยู่ในอันตรายพอเหลือบมองเลี้ยวไปก็เจอตำรวจแน่แท้
แน่แท้
โปรดเธอพี่ครับในวันนี้โปรดปล่อยตัวผมไปเพราะผมทำอะไรก็แค่ขายยา
หมวดครับดูสิครับมันยังตอแหลได้ ผมก็รู้มานาน และก็รู้ดีมันขายยา